เอาแล้วผมมาถึง moment ที่เราติดตามรอคอยกันก็คือ Valorant Master Madrid นะครับผมสำหรับเรื่องของรูปแบบการแข่งขันแล้วก็ format นะครับซึ่งผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะสงสัยกันว่าแข่งกันยังไงนะครับเดี๋ยวเรามา ดูตัวของวิดีโอกันก่อนดีกว่าว่าเขาอธิบายอะไรกันบ้างเดี๋ยวผมจะค่อยๆแปลไปเรื่อยนะครับว่าเขาพูดอะไรกันบ้างนะครับผมอ่ะดูกันครับทุกคน
Get ready. From March 14th to March 24th, the best Valorant players in the world will converge for Masters Madrid. The first global event of the 2024 Valorant Champions Tour will feature 8 teams representing the 4 international leagues. Teams earn qualification for Masters by finishing top 2 at their respective kickoff tournaments. Masters will be split into 2 parts.
อธิบายเบื้องต้นก่อนในต้นคลิปเขาบอกว่า ตัวของ Master Madrid ทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าเขาจะคัด 8 ทีมนะครับผม 4 ภูมิภาคโดยจะ ใช้ทั้งหมด top 2 นะครับผมหรือว่าทั้ง top 2 จากภูมิภาคนั้นเนี่ยมาแข่งนะครับผมโดยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะครับ ซึ่งจะเป็นรอบPlayoff Bracket กับSwiss Stage นะครับ
The playoff bracket and the all-new Swiss stage. First up, we have the Swiss stage, which will narrow the competition from 8 teams to the top 4. To advance out of Swiss, teams will need to secure 2 wins before they accumulate 2 losses. Each match will be a best of 3 series.
โอ้
Before the tournament, participants will be drawn into 4
โอเคทุกคน ใครที่ดู League of Legends มาก่อนจะรู้ว่า Swiss Stage คืออะไรนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับผม
matches. In the first round, we'll see teams who won their kickoff events face off against all the second place team finishers. No
โอ้นะครับผม ก็คือ format ที่เขาเลือกออกมาคือว่า Swiss Stage เนี่ยเขาอธิบายสั้นๆง่ายๆคือ เก็บชนะให้ได้2ครั้งเพื่อเข้ารอบ ถ้าแพ้ครบ2ครั้งตกรอบนะผมอธิบายสั้นๆแบบง่ายๆเดี๋ยวจะมี detail ตัวลึกอยู่คือ ทีมอันดับที่1ของแต่ละภูมิภาคนะครับผม จะมาชนกับทีมอันดับที่2ของแต่ละภูมิภาคโดยที่ จะไม่ชนกันเอง อย่างเช่นถ้ามี Paper Rex นะครับผม อย่างเงี้ย จะไม่เจอกับ Gen G นะผมทำไม่ได้เนาะก็คือ แต่ละภูมิภาคจะกระจายแล้วก็จะแยกกันเล่นจะแยกกันเจอนะครับ ถือว่า เอาหนักเอาเรื่องอยู่อะถ้าพูดกันตามตรงเนาะถ้าพูดกันตามตรงนะ
No same region matchups allowed here. Those who win round 1 will move up, and those who lose will find themselves in elimination matches.
ครับผม ทีนี้อธิบายต่อนะ
Between each round,
ก็คือเนี่ย
two fully random draws will decide who plays who, and from here on out,
เดี๋ยว รอก่อน โอเค ผมว่าเนี่ยทุกคนจะเริ่มงงแล้วว่าเล่นกันยังไงนะคือ มันจะมีเหมือนมี loser bracket เว้ยก็คือทุกครั้งอ่ะแข่งแบบ best of three นะครับ ซึ่งถ้าชนะ2ใน3จะถือว่าได้1 win นะครับ1 win จะขึ้นไปรอสายบน เนาะ ไม่ว่าไงก็แล้วแต่ไม่ว่าใครชนะก็แล้วแต่เนี่ยจะขึ้นไปรอสายบนโดยถ้าทีมที่1นะผมอันนี้เขายกตัวอย่าง ถ้าทีมที่1ชนะ จะขึ้นไปรอข้างบน และทีมที่2ชนะ ก็จะขึ้นไปรอด้วยเหมือนกันนะครับผมสายเนาะโดยที่ ทีมที่แพ้จะลงมาสายล่าง เห็นปะ เห็นปะทุกคน ทีมที่แพ้จะลงมาสายล่างเว้ย ซึ่งจะเป็น ชนะ1แพ้0นะผมอันนี้คือ win อันนี้คือ loss นะอันนี้คือชนะ 0แพ้1ถูกปะ ถ้ามีคนแพ้นะผมเพิ่มอีก1นะผมในสายล่างนะครับ ชุดนี้ตกรอบถูกปะก็คือถือว่าตกรอบเลย มันจะมีช่องอีกช่องหนึ่งคือ0-2เว้ยคนอาจจะไม่รู้0-2คือตกรอบแล้วนะครับผมคือคนที่แพ้0-1เนาะ ในทางกลับกันนะครับถ้าไอชุดบนเนี้ย มาเจอกันนะครับผมแล้ว ชนะได้เป็น 2-0 ก็จะเข้ารอบต่อไปโดยที่ไอคนที่อยู่ที่แพ้จาก 1-0 เนี่ยก็จะมีแต้มเป็น 1-1 ถูกปะ ไอที่แพ้เนี่ย รอลงไปแข่งต่อข้างล่าง นะไอที่ชนะจากข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น 1-1 เหมือนกันนะครับผมก็จะมาแข่งข้างล่างด้วยกัน ในขณะที่ข้างบนเข้าไปรอรอบเพลย์ออฟแล้วซึ่งถามว่ามีผลไหมมีผลเพราะว่าตามปกติ Swiss Stage เนี่ยอันดับ1กับอันดับ2จะได้เลือกทีมแข่งด้วยก็คือชนกับที่3ที่4 get ปะ ดังนั้นเนี่ย เขาต้องแข่งเพื่อให้ได้อันดับ1กับ2เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันใช่ไหมแต่ตามปกติแล้ว Swiss Stage เนี่ยถ้าได้ 2-0 เข้ามาก่อนเนี่ย ก็จะได้เลือกทีมที่ตีกับทีมข้างล่างด้วยซึ่ง 2-1 เนี่ยจะเสียเปรียบเพราะว่าต้องมาเจอทีมข้างบนถูกปะ นี่คือระบบ Swiss Stage นะครับดังนั้นไอชุดล่างเนี่ยถ้าแพ้นะผมจะลงไปที่ 1-2 ก็คือตกรอบ อันนี้คือ 0-2 ก็คือตกรอบถูกปะดังนั้นเนี่ยต้องเก็บชนะให้ได้2ครั้งนะครับผมแข่งแบบโบ3ซึ่งจะเป็นระบบสำหรับผมมันคือระบบที่ดีที่สุดนะครับผมเพราะว่ามันทำให้ทุกทีมมีโอกาสได้เจอกันแล้วก็มีโอกาสที่จะได้งัดแผนกันอย่างเต็มที่เว้ย มันอย่างน้อยๆอ่ะทีมที่สบายที่สุดคือทีมที่ชนะรวดคือทีมที่เก่งที่สุดเว้ยแต่ว่า ก็จะ โอกาสลงสนามน้อยมากๆถูกป่ะในขณะที่ ทีมที่อาจจะแพ้เยอะหน่อยอะไรเงี้ยแพ้1ครั้งก็ต้องเปิดแผนที่หน่อยแต่ว่าโอกาสลงสนามเขาก็เยอะเว้ย ดังนั้นเนี่ยมันได้มีข้อแตกต่างที่ต่างกันบวกกับว่าทุกทีมได้เจอกันแน่นอนนะผมทุกทีมได้เจอกันถึงแม้จะไม่ซ้ำ region ก็ตาม get ป่ะ
Regional fratricide is fair game. After 3 rounds of Swiss competition, we'll have our 4 playoff bracket contenders.
ก็จะเหลือแค่4 ทีมนะครับผม เข้าสู่รอบเพลย์ออฟ
A random draw will pair the competitors. A double elimination bracket will narrow them down and will close out with
อย่างที่เห็นเลยคือ จะเป็นการจับระหว่าง ทีมที่ 1 เจอทีมที่ 4 นะครับผมถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ แต่เขาบอกว่า random draw ใช่ปะเนี่ย
The best of competitors. A double elimination bracket will narrow them
random draw ก็คือว่า ไอ้กรุ๊ปบนเนี่ย นะครับผมจะเจอ ทีมข้างล่างนะผมด้วยการสุ่มนะครับ Swiss Stage จะ ดำเนินผ่านการสุ่มนะเว้ยดังนั้นเนี่ย moment ที่เหี้ยที่สุดคือการสุ่มเว้ยถ้าคุณเห็นว่าสุ่มแล้วแบบ เจอทีมอะไรแล้วน่าปวดหัวคือนั่นแหละเว้ยคือการสุ่มที่ ปวดหัวที่สุดนะครับผม สมมติว่าแข่งกันแล้วแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับผม
down and will close out with a best of 5 series in the lower and grand final.
เจอกัน แข่งแบบ BO5 อ่ะเสร็จปุ๊บเนี่ย แข่งกันเสร็จมี สายล่างนะครับผม มีสายล่างด้วยเป็น lower final ซึ่ง ถ้าชนะ ขึ้นไปรอบชิง โอ้อันนี้คือดีนะครับเพราะว่า ถ้า พูดกันตามตรงเนี่ยทีมสายล่างโอกาสแพ้ไม่มีแล้วปะอันนี้ผมยังงงนิดนึงนะ คือมันแค่แบ่งเป็น2สายแล้วมาเจอกันเว้ย
Finals. The last team standing will be the Masters Madrid champion. Mark your calendars, tune into the action and catch
ก็ อันนี้คือตารางครับผม14ถึง24นะน่าจะแข่งกันช่วงกลางคืนนะเพราะว่า
the grand finals on March 24th for an exclusive preview of Valorant's next agent, followed by a show match to see them in action for the first time.
ตั้งแต่4 ทุ่มเป็นต้นไปนะทุกคน โอ้ มีเอเจนต์ใหม่ด้วย นะ
For more information and updates, visit valorantesports.com and follow us on social media. Get ready for the ultimate clash of Valorant at Masters Madrid.
เรียบร้อยครับก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจรูปแบบการแข่งขันมากขึ้นเนาะว่า เป็นยังไงนะครับผมสำหรับการแข่งขันตัวของ Valorant Master Madrid นะว่าเอ้ยเขาเล่นกันแบบไหนทำไมระบบนี้ถึงดีเพราะว่า ระบบนี้มันได้เจอกันทุกทีมเว้ยดังนั้นเนี่ยก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย